สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของพีคแล้วนะครับ วันนี้ผมเอากระบะ Nissan Navara Black Edition นะครับตัว NP 300 4 ประตูออโต้นะฮะมารีวิวนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 EL เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับมีกล้องรอบคัน นะเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะเป็นรุ่นพิเศษครับรุ่น Black Edition นะฮะสีแดงดำนะครับสภาพสวยมากปี 2020 นะลูกค้า นะคันนี้ก็ ไมล์เนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับ 25,000 โลนะฮะไมล์น้อยนะครับปีก็ใหม่นะสภาพก็สวยด้วยนะครับเป็น สีแดงดำนะครับเขาเรียกว่าสีแดงดำก็คือเป็นชุดแต่ง Black Edition แท้โรงงานนะครับตัวนี้ นะ อย่างที่บอกครับรถปีใหม่ไม่น้อยนะฮะราคานะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ 589,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจคันนี้โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับอยากได้ภาพนิ่งหรือว่ารีวิวตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะก็ทักกันเข้ามานะครับแม็กก็เป็นแม็กสีดำนะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังปกตินะครับเป็น 2.5 DDTI VGS Turbo เป็นโบไฟฟ้าโบแปรผัน นะครับก็ 163 แรงม้านะครับตัวนี้นะเสาอากาศแบบขี้ฉลามนะครับตัวนี้ได้กล้องรอบคันนะลูกค้านะครับกล้องรอบคันเลยนะครับเป็นตัวท็อป ปี 2020 นะฮะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะตัวนี้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะตัวนี้ก็ เรทผ่อนนะครับเริ่มต้นที่ 10,000 นะครับเรทผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 นะฮะ อันนี้ดูภายในนะครับ นะภายในก็มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับสำหรับตัว Nissan Navara เนี่ยนะครับ ก็ พื้นที่นะครับห้องโดยสารเนี่ย ก็กว้างพอสมควรนะครับกว้างมากเลยนะครับนั่งได้สบาย นะฮะ พื้นด้านล่างเป็นสีเทา ออกเทาดำนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นสีสว่างนะครับเวลานั่งเดินทางไกลเนี่ยก็ ไม่อึดอัดสายตานะครับ นะประมาณนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนอกในเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะกล้องรอบคันเลยนะครับดูเลขไมล์กันนะครับตัวนี้เลขไมล์ 25,000 นะฮะ พวงมาลัย multifunction cruise control จอนะฮะตัวนี้มีกล้อง รอบคันด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ กระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ นะเป็นเครื่อง 2,500 นะครับเป็นเครื่อง 2,500 นะ ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปนะครับใครสนใจไงโทรเข้ามานะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับไม่ต้องออกเงินในการออกรถนะครับถือว่าใครอยากดาวน์ก็ผ่อนถูกลงนะคะ นะร้านเรานะครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 64 นะมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับถ้าใครใกล้นะครับเดินทางเข้ามาดูรถจริงได้มาทดลองขับได้เลยนะครับมี2สาขา นะครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพในปริมณฑลเองนะครับ นะมีบริการส่งรถสไลด์มีบริการส่งรถถึงบ้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับขอให้ชอบรถขอให้ ลูกค้าเนี่ยนะครับมั่นใจนะครับในเรื่องของการบริการของเรานะครับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไงก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0961499985 ครับกับรถสวยๆนะสภาพสวยๆแบบนี้ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะครับยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ